พี่น้อง <laughs> ทางเมียบ้านข่อยพี่น้องหมอกเต็ม มึงเนี่ย เดี๋ยวสิว่าเห็นหนทางเด้อหมอกหมอกคักหมอกเนี่ยพี่น้อง มึงเนี่ยบุญหนทาง ลงไปด้างบุญ พี่น้อง เก็บวิวหมอกมาให้เบิ่งพี่น้อง ป๊าด หมอกหลายคัก มื้อนี้พ่อใหญ่กะ พาเขาป่าหลงโคกพ่อใหญ่แต่ขอบ่หลงดอก บอกว่ามาทางนี้ขอยรู้หมดลับโคกนี่สนอกพาเขามาทุกอาทิตย์ปานนี้สนอก พ่อใหญ่หลงโคกมื้อนี้ ร้านบ่แม่นทางนี้ เป็นหยังสิบ่แม่นมาข่อยพาเมียบ้านสนอก
Muss ich schauen im Auto, wie viel, wie viel Grad.
พ่อใหญ่พาขึ้นไปเทิงพูนทางเก็บปลาเห็ดอันผึ้งหวานพุ่นหลงโคกผู้เฒ่าหลงโคก นี่แหละพี่น้อง ทางกลับบ้านข่อยหมอกคือ ว่าที่ล่องขึ้นไปเบิ่งสูงๆหมอกมันแห้ง ถึงมันเงียบๆนำมื้อนี้บ่มีคน วันพฤหัสบ่มีคนต้องวันอันเสาร์วันอาทิตย์คนยังคอยมาย่างหลายถึงหมอกมันหลายมันหนาวเนาะคนก็บ่อยากย่าง ผลงานมื้อนี้จ้า วันพฤหัสวันที่6ในตะกร้าอีกจ้ะ ไปป่าเดิม งามคัก เบิ่งแหน่ ป่าเดิม มีแต่ขายาวๆดอกใหญ่ๆพี่น้อง มื้อนี้พ่อใหญ่ใจดีพาขึ้นไปเทิงภูสูงๆ ในกระตาอีกในกระตานี่ดอกเขา มีแต่ดอกใหญ่ๆ ไปป่าเก่าแม่พี่น้องเบิ่งแหน่ขาเขา น้องเขาป่า หมอกหลายหลายพี่น้อง ออกมาป่าเก่า งามคักเห็ด เชื่อเลย พ่อใหญ่พามาป่าเก่าพี่น้องมื้อนี้เราบ่ได้เฮ็ดงาน งามคัก แต่ป่าอยู่ วางพ่อใหญ่เฮ็ดงานมันหลายแต่มันหนังดอก บ่ใหญ่พี่น้องขาบ่ยาว อันนี้งามคัก นี่ งามงาม พี่น้อง ปานดอกไม้ แต่มันก็สิอยู่หกจักหน่อย งามคัก มึงเนี่ย อ่อนซ้อนคัก มึงเนี่ยพี่น้อง งามกระดอกกระเดีย มันบ่หลายคือจังปลาวางทำงานพ่อใหญ่แต่มันก็มีแต่ดอกงามๆพี่น้องมึง แต่ขายาวๆ จังปลาพ่อใหญ่มันทีกันเนาะ มันทีกันมัน ดอกน้อยแม่พี่น้อง มันเฒ่าหมู่นี่ มันเฒ่าแต่ดอกใหญ่ๆ มันบ่ได้เฒ่าดอก มึงพี่น้อง ปลานี่ขาเห็ด งามคัก เราอีกหมู่หนึ่งพี่น้อง เราเห็นอยู่พี่หมู่หนึ่ง โอ้ยเต็มอยู่พี่น้อง เก็บกัน ดอกงามๆขายาวๆ งามคัก ปลานี่เห็ดงาม
Was magst du gern schön?
ชอบมันschön ป่านี่มันงามเนาะพี่น้อง เดี๋ยวค่อยเก็บกองไว้ กองไว้เดินนี่
Dann sind die nichts da. Nix.
Habe der ich machen.
Aha.
บ่เจ็บจังไดงามว่าซั่นเนาะพี่น้อง แต่ดอก ขายาวๆ หมอกหลายหลายมื้อนี้พี่น้อง หมอกหลายคัก พ่อใหญ่เราก็ใจดีพามา มื้อนี้ ถ้าว่าถ้าฉันบ่ได้เฮ็ดงานฉันสิพาเข้าป่ากันนะข้อยก็ดีใจแล้วเนาะ ข้อยมักเข้าป่าเนาะ ป่าเดิมล่ะพี่น้อง ป่าเดิมที่เดิม แต่ป่านี่มันสิงาม แต่มันเห็ดก็สิบ่ค่อยหลายปานใด มันออกบ่หมู่ใหญ่ปานใดพี่น้อง แต่มันหั้งงาม ยาวงาม มีแต่อวบๆงามๆ เจ็บเจ็บ เชิญ น้องป่านี่มันสิหกหก ก็สิทรหดแหน่ แต่มันก็มีแต่งามงาม ป่าเก่า มันหมอกแห้งเนาะพี่น้อง อันนี้มันก็นี่ทรหดจักหน่อยแหน่ ป่านี่มันมีแต่ป่าอันบุหรี่พี่น้อง ป่าเก็บเห็ดเผิ้งหวานข่อย อยากเอาตีนเขี่ยต้นไม้ออกเขาพี่น้อง ป่านี่ก็สิงาม ข้อยบ่เคยย่างมาถึงฝั่งนี้จักเที่ย มื้อนี้ข้อยเลยย่างมา พ่อใหญ่ใจดีพาเข้าป่า มาป่าอันเดิม ออกหมู่บ่ใหญ่ดอกพี่น้อง มันหั้งงามป่านี่ เบิ่งแหน่พี่น้อง แต่ละดอกมันงาม เต็มตะกร้าแล้ว พ่อใหญ่ก็สิเหยียบเห็ดข่อย ออกหมู่บ่ใหญ่แต่มันงามพี่น้อง
Das ist wieder viel. Dann da drüben noch, ne?
เยอะ เยอะ งามคัก
Ja.
มันอยู่ป่าหมดอัน ระวังแต่สิเหยียบล่ะพ่อใหญ่ อยู่ในป่าหมดพี่น้อง บ่ได้เข้ามาเบิ่ง 2 อาทิตย์ละ มันก็สิเฒ่าๆแล้ว เพราะน้ำหมอกเนาะ